สวัสดีครับสมาชิกทุกคน ใครที่มีเหรียญแบบนี้ ไว้ที่บ้าน ดูกันเลย นะครับอย่า นำไปขายนะครับ มีหลายคนเหมือนกันนะ ที่นำไปแลก ตามร้านค้าต่างๆนะครับไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ย มาแลกเป็นเงิน ไม่คุ้มค่านะครับ หารู้ไหมว่า ในกลุ่มเหรียญ ที่นำไปแลกนั้น มีราคาสูงอย่างมหาศาล นะครับสังเกตให้ดี นะครับ นี่เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับรับซื้อนะครับ ซื้อทุกสภาพเลย นะครับ จะเป็นปีอื่นก็ได้นะครับแต่ผมขอนำเสนอเหรียญปีนี้เป็น ปีที่ค่อนข้างหายากพอสมควร นะครับแต่ก็ อย่างว่านั่นแหละนะครับหายาก เหมือนกัน การที่หายากนั้นก็คือ ตามความต้องการของผู้ที่รับซื้อนะครับ เหรียญนี้ถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้นะครับรับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่น บาททีเดียว นะครับราคาประเมินไว้นะสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ สี่หมื่น บาทเลยทีเดียว แบบไหนดูเลย ผู้ชมสังเกต ตรงที่ เหรียญทางด้านขวามือก่อนนะครับ ที่เลขห้าสิบจะชิดขอบวงขอบเหรียญนะครับ ด้านในนะครับเลขห้าสิบแล้วก็เลขอาราบิกที่ผมมีรอยมาร์คสีแดงไว้ นะครับอ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ สอเสือนะครับอ่าแล้วคำว่าสตางค์นะครับ หางสอเสือเนี่ยจะอ่าชิดติดขอบอ่าเขาเรียกอะไรนะ ร่มหรืออะไรนะครับแล้วก็ ฐานไอ้กำแพงที่เป็นกำแพงกั้นอ่าที่ รูปเจดีย์ นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ รับซื้อนะครับสภาพ ยู เอ็น ซี นะ สี่หมื่น บาทผมให้เลย แต่ถ้าผ่านการใช้นะ สองหมื่น ผมจ่ายทันทีเลย แต่ก็อย่างว่าขึ้นอยู่กับความคมชัด อีกนะครับอ่าแล้วพอมาเปรียบเทียบทางเหรียญทางด้านซ้ายมือของเรานะผู้ชม เหรียญทางด้านซ้ายมือนี้จะแบบทั่วไปนะไม่มีราคานะครับ แต่มีเหมือนกันแต่ราคาไม่สูงนะครับ คำว่าสตางค์เห็นไหมครับส่วนมากที่ผมเคยเจอนะครับจะห่าง ห่างจากไอ้ฐานไอ้กำแพงที่กั้น รูปเจดีย์นะครับเนี่ยทั้งสองด้านเลยจะห่าง สอเสือกับไม้หันอากาศ ที่คำว่าสตางค์นะครับแล้วก็เลขห้าสิบไทยอาราบิกด้วย จะห่างที่ผมวงไว้เห็นไหม ส่วนเหรียญทางด้านขวามือที่มีราคาแพงสูงถึง สี่หมื่น บาท นะครับ จะชิดติดเลยผู้ชม ต่อไปดูด้านหน้า ด้านหน้าให้ผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ ที่คำว่าภูมิพลอดุลยเดช นะครับแล้วก็รัชกาลที่เก้า คำว่าภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย จะชิด ใกล้ พระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับส่วนเหรียญทางด้าน ซ้ายมือจะห่างนะครับผู้ชมห่าง แบบห่างแบบนี้ไม่มีราคานะครับ ส่วนเหรียญทางด้านขวามือนี้แปลกนะครับมีราคาสูง สี่หมื่น บาทเช่นกัน หมายถึงถ้าใครมีครบทั้งสองด้านนะครับ สี่หมื่น บาทครับ ถ้าใครมี ตรงตามที่ผมนำเสนออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ค่อยคุยกันอีกทีนะครับในเรื่องราคานะครับ ถ้าตรงตามที่ผมนำเสนอนะครับ สี่หมื่น บาทครับอ่าถ้าผ่านการใช้ก็ สองหมื่น บาทครับ วันนี้ก็ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ สวัสดีครับ อ๋อขอเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับอ่าเอ่อผมจะฝาก ที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับอ่าเวลาเอารูปลงนะครับเน้นความคมชัดนะครับง่ายในการพิจารณา สวัสดีครับ